อืม
เฮ้ย โอ้ย อาจารย์สั่งอะไรเนี่ย คุณค่าของวัฒนธรรมไทย ในมุมมองเยาวชน มันจะมีอะไรให้ทำบ้างวะ
เออ นั่นดิ ใครจะมาดูคลิปที่เราทำวะ วัฒนธรรมไทยก็เก่าๆปะ
แต่ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีคะแนนนะ
เอาเป็นว่าทำทำให้มันจบๆไป คิดว่า คิดอะไรไม่ออก ก็ถ่ายเจดีเก่าๆไป แล้วก็ใส่เพลงไทยเดิม
อืม
อืม
นั่นแหละปัญหา
เฮ้ย ลองถ่ายต้นไม้นี้ดูปะ ดูขลังดีนะ
เออ เอ้ย ลุงสมหมายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าหวัดดีหนูหนูมาเดินเล่นกันเหรอ
พวกผมมาหาแรงบันดาลใจในการทำคลิปครับลุง
คลิปอะไรกันล่ะ
คลิปเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยอะค่ะลุง แต่พวกหนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี มันดูเชยๆยังไงก็ไม่รู้
เชยเหรอพวกหนูเคยเห็นรากต้นไม้ต้นนั้นไหมล่ะ
ก็เห็นนะคะลุง แต่มันเกี่ยวอะไรกันกับวัฒนธรรมไทยอะคะ
รากพวกนี้มันมองไม่เห็นหรอกนะ บางทีก็อยู่ใต้ดิน บางทีก็โผล่ให้ขึ้นมาเห็นนิดหน่อย แต่หนูรู้ไหมว่า ต้นไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้จะยืนอยู่ได้ยังไง
อ๋อ ลุงหมายถึงรากมันช่วยยึดต้นไม้เหรอครับ
ใช่เลยหนู มันยึดต้นไม้ให้แข็งแรง ไม่ล้มง่ายๆ แม้เจอพายุ เจอฝนก็ยังยืนหยัดอยู่ แถมยังดูดน้ำ ดูดสารอาหาร มาเลี้ยงกิ่งก้าน ออกดอกออกผลให้งอกงาม วัฒนธรรมไทยก็เหมือนรากของคนไทยนั่นแหละหนู มองไม่เห็นหรอก แต่เป็นสิ่งที่ค้ำจุนให้เราเป็น เรา เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจเราให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ
งั้นสิ่งที่พวกผมคิดว่าเฉยๆ มันก็อาจจะเป็นรากที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมครับ
คนสมัยใหม่ บางทีก็มองแค่ดอกที่สวยงาม แต่ลืมไปว่าดอกคนนั้นจะงอกงามไม่ได้เลย หากไม่มีรากที่แข็งแรง
เออ ฟังลุงพูดแล้วพวกหนูรู้สึกว่ามันเริ่มไม่เชยแล้วค่ะ
งั้นเรามาเริ่มคิดกันจริงจังดีกว่า รากไม้ใต้ต้นตึก ชื่อนี้ก็ดีนะ
แล้วเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะ
ลุงสมหมายบอกว่ารากคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตใจ แล้วอะไรที่หล่อเลี้ยงคนไทยล่ะ
อืม เฮ้ย มารยาทไทยไง การไหว้อะ เมื่อก่อนอะไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไมต้องไหว้
อืม
เออ
แต่ตอนนี้เข้าใจแล้ว มันคือการแสดงความเคารพ เป็นการแสดงตัวตนที่ดีของเรา
ใช่ใช่ อย่างเวลาเราเจออาจารย์ หรือเวลาผู้ใหญ่ให้ของเราก็ต้องยกมือไหว้รับของเพื่อเป็นการเคารพและให้เกียรติ
อืม ถ้าเราเริ่มจากเรื่องง่ายๆอ่ะ อย่างการไหว้ในชีวิตประจำวันของนิสิต ถ่ายตอนเนี้ยเราไหว้อาจารย์ไหว้ผู้ใหญ่ไหว้เพื่อนแล้วค่อยๆอธิบายความหมายของมัน
เออ ไอเดียดีว่ะ ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเรานี่แหละ ดูธรรมชาติที่สุด
อืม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 
งั้นเดี๋ยวผมเป็นคนถ่าย ขนมพิมเป็นคนพูดนำเสนอ บอสเป็นคนคิดมุมกล้อง
อืมแล้วเราก็เอาคำพูดของลุงสมหมายมาใส่เป็นเสียงบรรยายเป็นคำคมตอนท้ายด้วยดีปะ
เยี่ยมเลย รากไม้ที่มองไม่เห็น แต่ค้ำจุนเราให้เป็นคนไทยที่แข็งแรง ประมาณนี้
อืม การไหว้อะ ไม่ใช่แค่ท่าทาง แต่เป็นความแสดงความเคารพจากใจ เป็นเหมือนรากฐานที่เราได้รับมาจากบรรพบุรุษน่ะ
ลองไหว้แบบมีสตินะก่อน ให้ดูสวยงามและนอบน้อม
โอเค ได้เลย
ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมวัฒนธรรมไทยถึงสำคัญ
มันเหมือนรากที่เรามองไม่ค่อยเห็นแต่จริงๆแล้วมันแข็งแรงและหล่อเลี้ยงเรามาตลอด
และเราในฐานะเยาวชนก็มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษารากนี้ให้แข็งแรงต่อไป
ให้มันเติบโตไปพร้อมกับยุคสมัย โดยไม่ลืมแก่นแท้ของมัน
คนสมัยใหม่บางทีก็มองเห็นแต่ดอกผลที่สวยงามแต่ลืมไปว่าดอกผลนั้นจะงอกงามไม่ได้เลยถ้าไม่มีรากที่แข็งแรง